มหารัตนกูฏสูตร ตอนที่ สามสิบสี่ อัญมณีเม็ดที่ สิบสาม ทานอันบริสุทธิ์ เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมจาริกในธรรม กองคาราวานแห่งธรรมของเราได้เคลื่อนออกจากผืนนาแห่งการบำรุงรักษาโพธิจิต บัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชี้ไปยังอัญมณีเม็ดที่ สิบสาม อัญมณีเม็ดนี้มีลักษณะเป็นดั่งทองคำบริสุทธิ์ที่สุกปลั่ง ปราศจากมลทินใดๆเจือปน แสงที่ส่องออกมานั้นอบอุ่น ให้ความรู้สึกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเสียสละ และความเบิกบานใจจากการให้ มันคือแสงแห่งทานบารมีอันไพศาล ณ ที่ประชุมนั้น มีคฤหบดีผู้มั่งคั่งท่านหนึ่ง นามว่าสุทัตตะ ท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงในเรื่องการให้ทาน และเป็นผู้สร้างพระเชตวันมหาวิหาร ถวายแด่องค์พระศาสดา ท่านได้ลุกขึ้นกราบทูลถามด้วยความปรารถนาที่จะเข้าใจในธรรมอันลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้บำเพ็ญทานมาโดยตลอด แต่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่า การให้ทานของปุถุชนเช่นข้าพระองค์นั้น แตกต่างจากการให้ทานของพระโพธิสัตว์อย่างไร และการให้ทานเช่นไร จึงจะชื่อว่าเป็นทานอันบริสุทธิ์ ที่จะนำไปสู่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ องค์พระศาสดาจึงตรัสว่า ดีแล้วสุทัตตะ เธอถามในสิ่งที่เป็นปฐมบทแห่งการบำเพ็ญบารมี ดูก่อนสุทัตตะ การให้ทานของเธอนั้นเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ และมีอานิสงส์ที่จะนำไปสู่สุคติในโลกสวรรค์ แต่ทานของพระโพธิสัตว์นั้น มีลักษณะที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่านั้น ดูก่อนสุทัตตะ ทานอันบริสุทธิ์ของพระโพธิสัตว์นั้นมีลักษณะสิบประการ ประการแรกคือ ท่านให้ทานด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยมหากรุณา คือให้เพื่อบรรเทาทุกข์แก่สรรพสัตว์ มิใช่ให้เพื่อชื่อเสียงหรือเกียรติยศของตน ประการที่สองคือ ท่านให้ทานโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ท่านให้แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู เป็นคนดีหรือคนชั่ว ประการที่สามคือ ท่านให้ทานโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติในโลกนี้ หรือความสุขในสวรรค์ ประการที่สี่คือ ท่านให้ทานด้วยความเบิกบานใจ ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังจากที่ให้ไปแล้ว ประการที่ห้าคือ ท่านให้ทานที่เหมาะสมแก่ผู้รับ และเป็นประโยชน์อย่างแท้จริง ประการที่หกคือ ท่านให้ทานตามกาลอันควร ประการที่เจ็ดคือ ท่านให้ทานอย่างต่อเนื่อง มิใช่ทำเป็นครั้งคราว ประการที่แปดคือ ท่านสามารถให้ได้แม้ในสิ่งที่ให้ได้ยาก เช่นอวัยวะ ทรัพย์สมบัติที่รักยิ่ง หรือแม้กระทั่งชีวิตของตน ประการที่เก้าคือ ท่านชักชวนผู้อื่นให้ร่วมกันบำเพ็ญทาน และอนุโมทนาในทานที่ผู้อื่นได้กระทำแล้ว และประการที่สิบอันเป็นยอดคือ ท่านให้ทานด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งในสุญญตา คือการให้ทาน โดยที่จิตนั้นว่างเปล่าจากการยึดมั่นถือมั่น ท่านประจักษ์แจ้งว่า ผู้ให้ ผู้รับ และวัตถุที่ให้ ทั้งสามสิ่งนี้ล้วนไม่มีอยู่จริงโดยปรมัตถ์มันเป็นเพียงการไหลเวียนของเหตุปัจจัย การให้ทานของพระโพธิสัตว์นั้น จึงเป็นการให้ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ปราศจากความยึดมั่นว่าเป็นของเรา และปราศจากความเสียดาย ดูก่อนสุทัตตะ การให้ทานนั้นมีอยู่หลายระดับ การให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน เรียกว่าอามิสทาน การให้ความรู้และศิลปวิทยาเป็นทาน เรียกว่าวิทยาทาน การให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธแค้น เรียกว่าอภัยทาน แต่ทานที่ประเสริฐที่สุดคือธรรมทาน การให้พระสัทธรรมเพื่อชี้แนะหนทางแห่งการหลุดพ้นให้แก่สรรพสัตว์ พระโพธิสัตว์นั้นย่อมบำเพ็ญทานทุกระดับ แต่จะมุ่งเน้นไปที่ธรรมทานเป็นสำคัญ ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมจะได้สดับรับฟังเรื่องราวอุปมา ที่องค์พระศาสดาจะทรงยกขึ้นมาแสดง เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างทานที่มีขีดจำกัด และทานบารมีอันไร้ขีดจำกัดของพระโพธิสัตว์ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร